สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับลุงทุ่ง กับทีมงานทุ่งพุทรา ตอนนี้มาพบกันอีกแล้ว วันนี้ก็พามาดูครับว่า เขากำลังจะถมดินทำฟาร์มวัวของเสี่ยสุเมธ ตอนนี้ก็เริ่มขนดินลงมาได้ประมาณหกรถแล้ว กำลังจะขนมาอีก ก็ตอนนี้ก็อัปเดตให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นกิจการเลย จะเป็นฟาร์มวัว ตามดูสิว่าจะเป็นยังไง ที่ดินเดิม ตรงนี้ก็เป็นที่นาที่ซื้อต่อจากเขามาอยู่ในหมู่บ้านครับ ตอนนี้รถกำลังทยอยไปขนดิน วัวที่จะเลี้ยง โอ้ ลงทุนขนาดนี้น่าจะเป็นวัวพันธุ์หรือวัวอะไร เดี๋ยวรอติดตามดูต่อไปครับ เดี๋ยวรถก็จะเริ่มทยอยขนดินมาลงเรื่อยๆ ตอนนี้รถไถยังไม่ได้มาดันดิน รถไถบอกขี้คร้าน มันมีหน่อยโพด รอมาอีกสักหลายๆ ก่อน รถไถก็รถเจ้าของนี่แหละ ดินที่เห็นนี่ เป็นดินโคก เป็นดินทราย ก็ไปปรับปรุงที่ถนนก็ได้ดินมาก็เอามาถม ข้างๆ นะครับ ก็จะมีบ่อน้ำ มีหนองน้ำประจำหมู่บ้าน หนองน้ำขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นทำฟาร์มวัว คือจะมีอดมีอยากหรอกเรื่องน้ำ แต่ก่อนเสี่ยสุเมธนี่ก็ทำหลายอาชีพ ไร่มันก็ปลูกเป็นหลายร้อยไร่ ไก่ก็เลี้ยง ตั้งไก่ชนไก่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็จะทำฟาร์มวัวอีก มาตามดูกันครับว่าเป็นยังไง อันหนึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมงานทุ่งพุทรานี่แหละ ก็ทำหลายอาชีพคือกัน ก็อาศัยทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เมียลูกนี่มีเท่าไรหรอก แต่สงสัยเมียนี่กี่หลายคนแล้ววะ ขยันปานนี้ เป็นรถของชาติพิชิต ของเสี่ยสุเมธนี่แหละ คนขับก็คืออาหนึ่ง หนึ่งในทีมงานของทุ่งพุทรา มาอีกเป็นรถเที่ยวที่ 8 โอ้ เห็นมาตั้งนานแล้ว รถคันนี้ แต่ยังแรงดีอยู่ครับ ยังแรงดี ใช้ได้ทนจริงๆ รถ เอา เขย่าแล้วเขย่าอีก เครื่องดับ ก็แสดงว่าไปมีไกลครับ ไปเอาแล้วก็มา ไปเอาแล้วก็มานี่ เร็วอยู่ แถวๆ โคกนี่แหละ โคกบ้านพุทรานี่แหละ ลุงทุ่งไม่ได้ตามไปดูบ่อนเขาเอาดิน มารออยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน ไม่ต้องเหนื่อย ตามไปเหนื่อย บางช่วงอาจจะถ่ายย้อนแสงนิดนึง วันนี้แดดก็แรง หรือว่าจินำค่ำนี่รู้นี่ ฝนนี่ อยู่ตรงมองเลย เที่ยวสุดท้าย ยังมีทันได้เทดินเลย โอ้ย กำลังสิค่ำพอดี ว่าจิละขน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ก็เลยได้ละจริงๆ ต้องเอารถไถมาดึงครับ ถึงจะขึ้น จักจะขึ้นไหม มาดูทีมงาน <laughs> ทำยังไง นี่ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง ดินมันหลวมเนาะ มันเป็นหล่ม ก็มาลุ้นดูครับว่ามันจะขึ้นไหม รถหนักได้ยังไม่ทันได้เทดินเลย ยังไปไม่ทันถึงที่เท
เฮ้ย ไม่ต้องก็ได้ เกียร์หน่อยไม่ต้อง โล่นู่นนะ โล่นู่น เกียร์หน่อยไม่ต้อง เออ โล่เลย เร็ว เร็ว
เอา ยังหาเกียร์กันไม่ถูกเลย
ตัวหน่อยไม่ต้อง ตัวหน่อยไม่ต้อง โล่เลยกันเดิน ยกไปไหน ยกไปไหน ขึ้นหน้า กดก่อน กดเกียร์ซ้ายมือก่อน แล้วก็ใส่ ใส่นะ
ออกเร็วได้เลยนะ
โล่วะ โล่นะ ที่ให้กันโล่เนี่ย โล่เอวนะ
เร็วเลยเนี่ย
โล่ไหน เกียร์ไหน
ไอ้หนึ่งเนี่ย
เกียร์หน่อยยัง ใส่เกียร์หน่อยยัง เกียร์หน่อยช้านะ เกียร์หน่อยดันไปหน้าดิ กดเกียร์ซ้าย
อ้าว ยกที่สอง ต้องเทดินลงก่อน มันหนักดินหรือเปล่า ลองดูสองพลังหนุ่ม แน่นแล้ว ตำแล้ว ฝาท้ายตำดินแล้ว
เอาเสาบนนู่นเนี่ย
ไม่ขึ้น ทั้งดึงทั้งดันเลยครับทีนี้ ดูจะเอาขึ้นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าดึงดัน เอา ไม่ขึ้น เขาเรียกว่าดึงดัน ทั้งดึงทั้งดันเลยยังไม่ขึ้นอีก งานหนักนะทีนี้ทีมงาน พยายามที่ยกล้อให้ลอยขึ้นครับ แต่ยังไม่ขึ้น อ้าว ขึ้นแล้ว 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 อ้าว ขึ้นแล้วครับ ต้องใช้สูตรนี่ ทั้งดึงทั้งดัน ค่ำพอดี เฮ้ย เหงื่อแตกพลั่กเลย เทมันตรงนี้แหละ เข้าไปไม่ถึงก่อน ครับก็ได้มาดันดินกันเอาตอนค่ำพอดี ถ้าจะเอารถขึ้นอยู่ นะครับ ตอนนี้แสงก็จะหมดแล้ว ก็คงจีทายต่อไปไม่ได้ สำหรับวันนี้ลุงทุ่งก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุ่งพุทราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ